โอ้โอเคโหลด save ตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel แล้วกลับมากันอีกครั้งกับ Shady Part of Me ใน part ที่สองครับ หลังจากในครั้งที่แล้วเรา หนีออกมา น่าจะเรียกว่าหาทางออกซะมากกว่ามั้ง จากสถานที่แห่งนี้ พื้นที่ที่แล้วเป็นเหมือนกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและก็ห้องสมุดครับ ส่วนตอนนี้เราหนีขึ้นลิฟต์มาครับ เป็นให้ความรู้สึกอย่างอย่างที่ด่านมันบอกออกแนวแฟนตาซี จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ โอเค จากฝั่งนี้
Hello, train.
ถ้าถ้าจำไม่ผิดรถไฟนี้จะเคลื่อนที่ อ่านี่ไง มันเคลื่อนที่ไปตามที่เราขยับครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราเองเนี่ยแหละฮะ จะต้อง สลับไปมาครับ เพื่อ ช่วยให้เงาเคลื่อนที่ไปได้ น้องเงาเรา อะ เอาจบ ไปไม่ได้ สักครู่นะครับ ผมว่า อ๋อ เราตอนแรกผมคิดว่าจะให้มันเหยียบส่วนหัวของเงาของรถรถไฟ เออ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ด้านล่างก็ได้ แต่ผมกลัวมากเลยนะ เพราะว่าหนามมันใกล้มากเลย โอเค ยังได้อยู่ใช่ไหม อ่าฮะ ถ้ามาตรงนี้แล้ว รถไฟมันเคลื่อนที่ไปกับเราอะฮะ อ๋อ พอมาตรงนี้แล้วมัน เข้าใกล้ที่ โอ้โห ไฟฉายบ้าอะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะ คุณเห็นไหมเนี่ย ไฟฉายเบ้อเร่อเลยฮะ เอ้ย อย่าเพิ่งนั่งสิ แล้วถ้าผมเคลื่อนที่ อ๋อ ก็ไปด้วยเลยครับ อืม เอ่อ ข้อความตัวนั้นคืออะไรครับ สักครู่นะฮะ เอ่อ ในกำแพงนี้เขียนไว้ว่า เป็นคำพูดน่าจะมาจากฝั่ง ฝั่งเงามั้งครับ รู้สึกคุ้นเคย แต่ก็ดูห่างไกล ห่างเหินนะครับ รู้สึกคล้าย แต่ก็มีบางอย่างที่ขาดหายไปครับ อืม รู้สึกว่าผมจะไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ผมติดไฟฉายทุกคน แล้วไฟฉายมันเป็น เอ้า เดี๋ยวนะ ไฟฉายมันก็ส่องสว่างเป็นแสงดิ ทำไมตัวเราถึงผ่านมาได้ <laughs> เอาแล้วไงคุณ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำผมงง แล้วพอผมเดินมาคุณสังเกตไหมว่าน้องไปตกอยู่ที่ป้ายแล้วไม่เอา เอาแล้วอย่างนี้ผมจะเก็บอันนี้ได้ยังไงอ่ะ โอเค โอเค เอาใหม่ มัว มัวแต่สนใจทางนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมให้ฝั่งเงาไปอยู่ด้านล่างก่อนละกันครับ อ๋อ เราแค่บังคับให้มันไปเลย อาชิบหายแล้วคุณ เอา แล้วรถไฟมันไปแล้วว่า โอเคครับทุกคน เรามาอยู่ณจุดตรงนี้แล้ว ผมไปรีมา ผมไปเก็บมาได้ละ ไอชิ้นส่วนที่เก็บ เราเก็บไม่ได้ตรงตุ๊กตาหมีครับ ผมย้อนไปเมื่อกี้ไปเก็บมาละ โอเคครับ มีอะไรเนี่ย เด็กหัวกาน้ำชา กำลังเล่นของเล่นอยู่ครับ แล้วก็มีม้าไม้ครับ โยกไปโยกมาอยู่ ตรงนี้รู้สึกว่า อุ้ย นอกหน้าต่างมีดวงดาวด้วย แต่หน้าต่างใหญ่มาก ตรงนี้เราอาจจะต้องช่วยผลักหรือพาเข้าไปครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ เนื่องจากเงาครับ มันเลยทำให้มันดูใหญ่ใช่ไหม เราก็สามารถทำให้มันเล็กลงได้เหมือนกันครับ
Come on, climb on.
เอาละ มาเลย ปีนขึ้นไป โอเคครับ แล้วเราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยการ โดยการปรับขนาดเงา โอ้ไกลไปหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะฮะ ฮึบ โอเค พอดีเป๊ะ แม่เอ้ย เงาบอกว่าขอบคุณ เงาบอกว่าทุกๆอย่างดูแปลกตาครับ ที่นี่มันเปลี่ยนไปเหรอ อืม แปลว่าเหมือนเคย ก็เหมือนเคยมาที่นี่กันแล้วสินะ
Nah.
ถึงของจะตกแต่ก็เรายังผ่านได้อยู่ครับ โอเคครับ รถไฟตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้ เอ่อ ผมจะต้องทำยังไงต่อ โอ้ อ๋อ โอเค ก็ย้ายไปย้ายมาครับ อ่ะฮะ พอเป็นอย่างนี้ก็จะสามารถมาตรงนี้ได้ นี้ก็จะขึ้นตรงนี้ได้ อ่า นี่ไง โอ้ โอเค เป๊ะๆครับ โอ้โห ฝั่งนั้น อ๋อ รถไฟมันจอดอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นนกใช่ไหม แต่ไม่ใช่นกฝั่งเรานี่ ใช่ไหมครับ นกฝั่งนี้ โอเคครับ ปรับมาเรียบร้อย เอาน้องเขากลับมาที่เดิมได้แล้วฮะ โอเค รถไฟไปละ ไปไหนแล้วนั่น งู งูตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ ฝั่งนี้ โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเมฆ เมฆมันหายไปนี่ว่ะ โอเคครับ ไปอยู่บนผมเงาของผมตุ๊กตาตัวใหญ่แล้วครับ
Mister, Ma'am, my Lord Short Arms.
<laughs> คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง อะไรอะผมอ่านไม่ทัน เขาสามารถดื่มได้ไหม โดยที่ไม่มีแขนประมาณนั้นเหรอ อ๋อ หมายถึงตุ๊กตาไดโนเสาร์เขาไม่มีแขนครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผม ผมขอ ผมขอไม่แปลทุกอย่างมากขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าบางอันมันดูไม่ค่อย เอ่อ เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ โอ้ โอเค ต้องปรับอย่างนี้ครับ
Woohoo!
What เอ๊ะ เมื่อกี้รถไฟมันบินข้ามหัวเราไปเลย อะไรกันน่ะ สมกับเป็นด่านที่ใช้คำว่าแฟนตาซีจริงๆ รถไฟเพิ่งลอยข้ามหัวเราไปเมื่อกี้เอง ดวงดาว เนี่ยฮะ ที่ห้อยลงมาครับ โอ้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  ที่พื้นครับ แสงเงามันขยับ
Cloud.
เมฆ โอเค เนี่ยฮะ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องใช่ไหม เอ้า น้องโดนเกี่ยวไปแล้วคุณ อ้อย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 เหยียบไม่ได้ ต้องมุดมาทางนี้ น้องโดนดวงจันทร์เกี่ยวไปแล้ว โอเค มาฝั่งนี้เรียบร้อย ครับ
And moon.
แล้วก็พระจันทร์ Pretty Light so far away ครับ แสงอนุงามช่างห่างไกลครับ มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ย แปลว่าด่านมันน่าจะหาเรื่องโหดพอสมควรครับ อ๋อ ฝั่ง ฝั่งเด็กผู้หญิงครับ จะต้องควบคุมเครื่องบินครับ เป็นควบคุมเงาสิ เออ มันก็เลยเหมือนเครื่องบินขยับ แต่ส่วนทางนี้ล่ะทำอะไร อ๋อ ยกตัวขึ้น อือหือ เกมแห่งความสามัคคี ลง อ่าฮะ ส่วนทางนี้ก็ ไอ้ผิดทาง ลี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  ถ้าอันนี้เหรอครับ ถ้าดึงลงก็จะเล็กลงอีก แล้วถ้าเราเลื่อนไปทางนี้เงาก็จะไปฝั่งนู้น อ๋อ มัน เออ ใช่ ลืมไปว่าเงามันจะขยับเป็นทิศตรงข้าม เยอะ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  แล้วถ้าผลักขึ้นไปอีก โอเคครับ ทางนี้ก็น่าจะขึ้นมาขอบนี้ได้แล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะมาถึงตรงนี้เลยครับ ทางนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้โอเค หมายความว่ายังไงครับ เอ่อ โลกของคุณเหมือนถูกทรยศอย่างนั้นเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผม ผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะ กับชุดประโยคนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกัน มีเด็กกำลังนั่งอยู่ด้วยกันด้วยตรงนู้น แต่ตรงนี้มันมี ฮึบ โอเค ไม่มั่นคงเนาะ เมฆอันนี้ไม่มั่นคง ฮึบ ถึง โอเคครับ ทำไมเสียงเพลงดูอึมครึมมากขึ้นครับ ทุกคนสังเกตไหม ฉันต้องการที่จะออกจากที่นี่ ใช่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  เรากำลังไปอยู่ กำลังไปอยู่ เออ ไม่ใช่กำลัง <laughs> ลิ้นเป็นอะไร อืม เหมือนกำลังตั้งคำถามหรือสงสัยครับ ว่ามัน นี่มันง่ายหรือมันยากนะ กับการที่เราจะหาทางออก โอเคครับ เพลงมันดูไอ้นั้นมากขึ้นอ่ะ โอ้ โอเค สับสวิตช์
Come on!
ถ้าสับสวิตช์แล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ ต้องหลบมุม เอ่อ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจ ถ้าผมเลื่อนมาแค่ตรงจุดนี้ครับ แล้วถ้าผมให้น้องมายืนตรงนี้ จะเป็นยังไง อ่ะฮะ โอเคครับ เก็บได้ครับ อ้าว แต่ทำไมขึ้นไม่ได้ โอ้โอ้แสง ต้องลด อ๋อ โอเค พอมาตรงนี้ปั๊บ น้องเงาก็อยู่ทางนู้นเหมือนเดิมครับ ส่วนทางเราก็จะ อ้าว ไม่ตรงที่ครับ เอาใหม่ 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 อ่า โอเคครับผม เอาแสงไฟหลบไปก่อน <laughs> ร้อน แสบร้อน โดนแสงมากไม่ได้
Mind the train.
หืม โอ้ ระวังรถไฟ อ๋อ นี่สินะที่เรียกว่าระวังรถไฟอ่ะ มันชนพังหมดเลยนี่ว่ะ เดี๋ยวฉันจะค่อยตั้งมันใหม่อีกครั้ง โอเค เออทำไมน้องเป็นคน เหมือนเป็นโลกในจินตนาการของน้องอย่างนั้นเหรอ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอผ่านไปก่อนครับ ฮึบ ฮึบ โอเคครับ <laughs> เงาบอกฟิว เกือบไปแล้ว โอเค โอ้โห ด่านอะไรกันครับเนี่ย ด้านล่างต้องไปตามเงาของเครื่องบิน อืม มันมีที่หลบไหมครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีที่หลบนะครับ ดูสิ อ๋อ ยังพอมีอยู่เนาะ ดูเหมือนจะยากทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ทั้งฝั่งของเงาแล้วก็ฝั่งของเรา เอ๊ะ กดกระโดดสิ กดกระโดด อ้าว เกาะไม่ติด อ้าว เอ๊ะ ไอเอไอเมฆมาสปอนอัดตัวนี่ก็นับด้วยเหรอ แล้วผมต้องไปให้เร็ว ผมต้องไปให้เร็ว เร็วแบบเร็วมากๆ เออ นี่ไง โอ้โห เกม โอเคครับ คือหัวเราโดนเงา เอโดนแสงไม่เท่าไหร่ครับ
This is my playground.
แต่พื้นที่ที่เราเหยียบจะ ต้องไม่โดนแสงครับ
Don't you want to play with me?
โอ้ โอเค เหยียบแล้วขึ้นมา Try harder ครับ เดี๋ยวนะ เอ่อ ฟัง มันเหมือน เอ่อ ถ้า ถ้าตรงเนี้ย ทำให้ผมนึกถึงสถานที่อย่างหนึ่งคือ เป็นสถานที่บำบัดทางจิตครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเตียงครับ ทางขวาเหมือน เป็นเหมือนกับเตียงที่ให้คนไข้อะนอนพักแล้วก็พูดความในใจออกมา ส่วนไอ้ตรงโต๊ะทำงานนะฮะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับคนที่เหมือนนักจิตวิทยาครับ ที่คอยพิมพ์ข้อมูลแล้วก็บทสรุปอะไรต่างๆ ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือก็แค่เป็นใครสักคนหนึ่งที่อยากเอาเตียงมานอนพักในห้องทำงาน อืม อะไรอ่ะ ฉันจินตนาการ ฉันทำได้ แล้วก็ impro improvise คือการพิสูจน์อย่างนั้นเหรอ หรือผลตอบรับประมาณนั้นเหรอครับ โอเค ไปกันต่อครับ รู้สึกว่าจะต้องเล่นกับ เอ้า ทำไมมีใครมานอนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย สภาพนอนแห้งเลย
Go forward.
อ๋อ เราเหยียบให้ Still following ยังตามมาอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมมันนั่งห้อยกันอย่างเงี้ย โอเคครับ เอ้ยเดี๋ยว มีอยู่คนหนึ่ง อยู่ด้านบนที่ดวงดาวไอ้ดาวห้อยอยู่นะฮะ โว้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 วิกอิต
Close it.
อะ อ๋อ สั่งให้มันปิดฮะ โอเค อึ๊บ ถ้าผมเอามาทับตรงนี้ อ่า โอเค อืม ถ้างั้นผมคงต้องยัดอันนี้เข้าไปในนี้ก่อนครับ แล้วโอเคครับ ได้ละ ฉันพยายามที่จะ เอ่อ คอยตาม ไม่อยากเร่งเธอประมาณนั้นมั้งครับ ตามเส้นทางไปหาทางออกครับ น่าจะประมาณนั้นครับผม เราอยากหาทางออกจากสถานที่แห่งนี้สินะ งั้นเป้าหมายไม่ต้องมีอะไรมากครับ
Stop watching.
เราก็แค่หาทางออกไปเรื่อยๆครับ ณ จุดตรงนี้ ฝั่งนี้ไปยังไงล่ะน่ะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มกลับสู่โลกความจริงแล้วครับ ทุกๆอย่างมันหายไปไหน โอ้ มันกลับมาคืนแล้วครับ เหมือนโลกจินตนาการของเธอมันจะหายไปแล้วสินะ อะไรครับ Nothing has really changed ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอก มันเป็นแค่เพียงเขาเรียกอะไรการรับรู้ของเธอเท่านั้น
We could leave if you don't like it here.
เรา สามารถออกไปได้นะ ถ้าเธอไม่ชอบสถานที่แห่งนี้ประมาณนั้นมั้งครับ โอเค ฮึบ พวกเราก็แค่รีบหาทางออกประมาณนั้นมั้งครับ โอเค เราใช้อันนี้มาทับไว้ครับ เพราะว่าเราจะได้มีที่บัง แล้วทางนี้ดูไม่สนใจเราเลยครับ ทำไมกันนะ
Do you know where the exit is?
เธอรู้ใช่ไหมว่า ทางออกอยู่ทางไหน
I think I do.
ฉันคิดว่าฉันรู้นะ เงาถามเราครับ ว่ารู้ไหมว่าทางออกไปทางไหน ฉันคิดว่าฉันรู้ รู้จริงอย่างนั้นเหรอ นั่นน่ะสิ โอ้ โอเค exit แต่ว่าประตูมันยังเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่า เนี่ยฮะ กล่องมันบังครับ โอเคครับ ถ้าเราเอามาตรงนี้แล้ว เราก็ดึงมาทางนี้ได้เลย โอเค ฮะ เธอหายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ในท่อ แล้วในท่อมันมีแสงไฟได้ยังไงอ่ะ นั่นนะ เห็น เห็นไหมฮะ โอเค โอ้โห อะไรวะนั่น มีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ โอเค ถ้าเราไม่เหยียบ หรือเราเหยียบอีกครั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
The exit should be around here.
ทางออกน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ทำไมครับ คำพูดของน้องดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับ อ่ะ แต่ป้าย exit อยู่นี่ครับ อ้าว ผมเพิ่งสังเกตว่ามีคนอยู่ด้านบนนั้นด้วย เป็นคนแหละครับ แต่แค่ภาพฉายมันเป็นอย่างนี้ โอ้โอ้ ผมไปยืนใกล้ไฟมากเกินไป
Just around that corner. I'm pretty sure the exit is this way.
อืม น้องบอกว่าน้องมั่นใจว่าทางออกอยู่แถวนี้ครับ
<laughs> It's kind of nice how everything is so carefully labeled.
โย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 แสง อะไรอ่ะ มันโรงพยาบาลจริงด้วยครับ ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลครับ อ่า และนี่น่าจะเป็นการมานั่งรอพบแพทย์อย่างนั้นสินะ โอเค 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 ต้องเหยียบค้างไว้ครับ ปึ๊บ ถ้าเหยียบค้าง ไว้
There you go.
โอเค เราก็ช่วยกันเปิดทางออกไปได้ครับ ผมต้องให้มาทางนี้ก่อน แล้วผมค่อย โอเค ป้าย exit ยังอยู่บนหัวเราอยู่ครับ แต่ว่าเราจะไปเจอทางออกจริงๆหรือเปล่านะฮะ
I'm sorry There's less to see here. It's better with my friends.
Are your friends gone?
Just for a bit. They don't like it here.
กำลังพูดถึงเรื่องเพื่อนครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือยังไง โอเค เย้ย สลับฝั่งมาดีกว่าฮะ I'm a friend as well. อืม เป็นคำถามที่เหมือนย้ำคิดกับตัวเองครับ และฉันเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นับว่าฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่า คืออะไรกันนะ เนี่ยฮะ ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มองเราอยู่นะ โอเค อ๋อ พอเป็นอย่างนี้ ความสูงมันก็เปลี่ยนไป ถ้าอย่างนั้นผมก็แค่ เลื่อนให้มันมาอยู่ตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ก็โยกคันโยก น่าจะโดนพาขึ้นไป โอเคครับ แล้วก็จะน่าจะข้ามได้ครับ อ่า ไอกระดาษจิ๊กซอว์นี้ มันมีให้เก็บอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอ้โห ข้อความยาวเลยฮะ อืม ฉันสัมผัสถึงความรู้สึกอย่างชัดเจน และลึกซึ้ง มันอยู่ภายในครับ และมันพยายามล้นออกมา โดยที่ฉันไม่สามารถหยุดมันได้ มันคือความทรงจำครับ a memory อะ ผมเห็นนะ ว่ามีนกอยู่ทางขวา
Hey, say, am I a friend as well?
Of course. You're my best friend.
อืม คือเงาได้ถามว่ากับเราครับว่านับฉันเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่า ฉันเป็นเพื่อนที่ดีไหม อะไรเงี้ย ประมาณนั้นมั้งครับ นั่นเราก็ตอบไปว่าแน่นอนเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดประมาณนั้นครับ